ดีครับนะครับสำหรับพี่ๆ FC กุดโง้งนะครับ วันนี้นะครับก็พามาดูนะครับ ลูกเจ้าสาทองคำนะครับ ที่เหลือไว้กับตัวเองนะครับ ผม ตัวที่หนึ่งครับ จับช้ำไว้ก่อนเลย นะครับนี่ตัวที่หนึ่งนะครับผม จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ไม่ปล่อยนะครับ ตัวนี้สีสานะครับ สีสาทองเหมือนพ่อเลยนะครับ สวยครับ สวย แม่พันธุ์ซื้อมาอย่างแพงครับ ได้ลูกไว้สองคอกคอกแรกขายนะครับ คอกนี้ เอาเข้าไปในบ้านนะครับ ก่อนหมาเข้านะครับ สวยจัดนะครับ มีตัวผู้สี่ตัวครับชุดนี้นะครับ นี่ตัวนี้สวยมากนะครับ สีพม่าเลยนะครับ ทุกอย่างสวดทรงองค์เอวพม่านะครับ สวยจัดนะ ตัวนี้ก็ตัวเมียหัวจุกครับ ตัวเมียจะเป็นหัวจุกนะครับ สวยครับสวยนะครับ ตัวนี้ตัวสองนะครับ สวยมากนะครับ ลูกสาวทองคำลูกสาวทองคำชุดนี้ยังไม่ได้แบ่งนะครับ พี่ๆนะครับ ก็ ยังไม่ได้แบ่งจริง ๆ ครับ เพราะว่าผมมีแค่ชุดนี้เลยนะครับ หมดเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ก็ชุดนี้ขอเก็บไว้ทำสายขอเก็บไว้เตะดูก่อนนะครับ ส่วนตัวเมียหัวจุกมี2ตัวแบ่งไปแล้ว1ตัวนะครับ เหลือ1ตัวนะครับ เดี๋ยวจะจับไปให้พรรคพวกแล้วนะครับ ตัวนี้สวย ตัวนี้แดงสวย พอจะหลอกตาเซียนได้ไหมครับ <laughs> อันนี้ตัวที่3นะครับ ตัวนี้หุ่นจะบึกๆหน่อยนะครับ บึกมากนะครับ ลูกสาวทองคำนะครับ เป็นสีสานะครับ สวยนะครับ ก็ถือว่ามันไม่ได้หมดไปนะครับ ก็พวกนี้เก็บทำสายไว้นะครับสำหรับสาทองคำนะครับ ใครที่ชื่นชอบ โอ้โห สาทองคำชนะหลายตัวมากเลยนะครับ ลูกเขานะครับ หลายตัวเลยนะครับ กำลังเจรจาอาจจะมีดึงกลับมาสักตัวสองตัวนะครับ ส่วนลูกเจ้าสาวทองคำนะครับ เห็นไว้ละสีแดงนะครับ ของจำชื่อพี่แกไม่ได้นะครับ คุยกันละเมื่อวานนะครับ สวยมากครับ สวยสวย สวยเลยนะครับไม่สวย สวยจัด ก็เดี๋ยวพามาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเมียหัวจุกครับสวยไหมครับผม <laughs> ไก่ก๋อยนะครับก๋อยนะก๋อยนะ <laughs> ไม่งั้นก็เต็มซุ้มนะครับพี่ถ้ามันไม่ตายนะครับ ก็พวกนี้ก็น่าจะแทนพ่อได้นะครับเท่าที่ดูนะครับ ตัวนี้โคตรใหญ่นะครับสวยสวยมากนะครับหุ่นจะบึกๆเลยตัวนี้ พูดถึงชุดนี้ยังไม่เห็นแววนะครับยังไม่เห็นมันเตะกันอะไรเลยนะครับเพราะว่ายังไม่อยากให้มันเตะกันนะครับ ก็รอก่อนนะครับรอเช็คนะครับพวกนี้ผม สาวทองคำเหลือแค่นี้นะครับมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับลูกสาวทองคำลูกสาวทองคำได้5 เดือนแล้วล่ะครับเหลืออีกตัวหนึ่งตัวนั้นเห็นเตะกับตัวเมียโอ้ผมเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับถ้าถ่ายคลิป เอาพี่ๆดูนี้พี่ๆรักเลยแหละครับตัวนั้นนะครับ ก็ สำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามาลูกสาวทองคำนะครับผมมีแค่นี้นะครับหมดแล้วนะครับหมดนะครับ หมดจริงๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ ตัวผู้4ตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกสาวทองคำนะครับขอบคุณครับ